ขอเสียงให้พี่รุจดังๆหน่อยแล้ว
นี่มันอะไรครับเนี่ย
นี่มันอะไรครับเนี่ย
เต็มไปหมดนะครับ โอ้
เป็น
ความรัก แม่ มันช่างน่ารักกันจริงๆนะครับอ่ะแต่มีเรื่องถามอย่างหนึ่งว่าที่จะร้องเพลงถามก่อนได้ไหมอยากแต่งงานกับใครหรือเปล่า
ฮะ
ทำไมถึงร้องเพลงไม่มีตรงกลาง
ไม่มันเป็นความรู้สึกที่
แต่งงานกับเธอคนไหนครับคนไหน เลิกหรือยัง
ไม่ใช่มันเป็นความรู้สึกที่อยากจะบอกว่าเวลาที่เรารักกันเนี่ย
ครับ
นะครับ ก็ดีไง
ผมเป็นคนที่มีปัญหามากการออกคอนเสิร์ตกับกันนะครับเพราะว่า
ผมก็รู้ผมก็ว่างั้นแหละครับพี่
อะไรรู้ไหมเพราะว่าทุกเพลงทุกเพลงทุกเพลงที่ร้องออกมาเนี่ย
ครับ
ต้องรักกันรักกันรักกันตลอด มันจะมีรักรุดรักรุดรักรุดบ้างได้ไหม
น่าจะเลยครับ
ฮะใช่ไหมเนอะแต่ว่าดีครับ นะฮะ
เนี่ยรักนุชรักนุชรักนุชเนี่ย
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรารักกันเองแล้วกัน ไม่ดีไม่ดี นะครับอ่ะเฮ้ยป้ายอย่าเอาลงครับป้าย รักรุดเหมือนกัน งง นะ วันนี้ต้องบอกสนุกจริงๆนะครับ
มากๆครับ
ผมชอบน้องกันมากน้องกันร้องเพลงเพราะเอาง่ายๆว่าถ้าพูดภาษาแบบ พ่อของรามนะร้องเพลงเพราะโคตร
ถ้าพูดสมัยแบบ 2,500 นะ
ครับ
ร้องแบบเสียงละเอียดฟองเบียร์ ใช่ไหมผมก็ได้ยินผู้กำกับพูดมา ขยี้ฟองเบียร์ละเอียดฟองเบียร์อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอามาเล่นจะเล่นไม่ถูกเลย ขยี้ฟองเบียร์ ใช่ไหมมีอะไรอีกมีคำว่าอะไรอีกครับ
นี่คุณไปขยี้ฟองเบียร์ไม่ได้รู้ป่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่าเพลงไม่มีตรงกลางเนี่ยแล้วเธออยากเนี่ยคุณฟองเบียร์เขาเป็นคนแต่งนะ
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
ครับเข้าใจก็ได้ครับ
เราต้อง
เข้าใจ
เฮ้ยเอางี้
นี่แหละครับผมเข้าใจพี่รุ้นเขาว่าเขาจะเป็นคนที่หยิบอะไรนู่นนี่มาพูดได้หมด
แต่พอเราได้ฟังน้องกันร้องเพลงเพราะอะไรรู้สึกว่า รู้สึกเครียดขึ้นมาทันทีนะครับเพราะว่า
เครียดทำไมเนี่ย
เราร้องเพลงสู้น้องไม่ได้ ความหล่อก็
แล้วดูแล้วหน้าตาผม
ความหล่อ ก็ขี่กัน
เดี๋ยวก่อนหน้า
ไม่ลงจริงๆมันขี่กันไม่ลงจริงๆเกินพี่ไปสองคืบ
ตาผมได้ครึ่งของพี่รุ้นไหมก็ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่คือหน้าตาก็กินกันไม่ลงกินนะครับจริงๆแต่สิ่งหนึ่งที่พี่คิดว่าพี่ชัวร์ว่าพี่เหนือกว่าแน่นอน
มีพวกละกลับบ้านดีกว่า
สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราเหนือกว่าแน่นอนนั่นคือเรา อะไรนะ ฟังไม่ออก ฟังไม่ออก
เดี๋ยวเงียบเงียบเงียบ
เอาทีละคนขอตัวแทนได้ไหมครับคนเดียวคนเดียว ไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจอยู่ดี เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ ขอตัวแทนหนึ่งคนได้ไหมครับใส่ไมค์ ป้าจันแล้วกันครับป้าจันแล้วกันครับ ไหนๆก็เป็นผู้อาวุโสในวันนี้
แก่กว่า
ไม่รู้เรื่องเลย คือ ผมต้องบอกว่าเราพยายามพูดถึงข้อดีนะครับ แก่กว่าไม่ใช่ข้อดี ข้อดีของเราคือเรามั่นใจว่าเราเหนือกว่าแน่นอน เราไร้สาระกว่าเยอะครับ
ผมก็เยอะเหมือนกัน
ครับเหรอ
ครับผม
โอเคเอาฟังเพลงดีกว่าครับไหนๆวันนี้เราก็มีความสนุกกันมาตลอดเวลาแล้วนะครับเขาบอกว่าวันนี้เรามีเพลงพิเศษมาให้ทุกคน2เพลงด้วย
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเป็นเพลงเนื้อหาดีๆนะครับอยากให้ทุกคน ที่อยู่ข้างหลังนะครับลุกขึ้นหน่อยได้ไหมฮะ ไม่ใช่สิ นั่งอยู่ โอเค
ครับ
เราต้องการให้ทุกคนสนุกสนานกับเพลงนี้นะครับสนุกว่าตื่นเต้น
เป็นคน
ขอสนุกสนุกนะครับเพราะว่าเพลงเราสนุกมาก
ไม่รู้เป็นคนพูดรัวนะครับเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
แล้วนายพูดชัดมากเลย
ต้องไปเรียนพูดเนี่ย ไม่ได้
เราอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะพี่ว่านะ
ต้องไปเรียนพูดด้วย
เราต้องไปเรียนพูดเหมือนกัน
ใช่ เป็นคนพูดแล้วฟังไม่รู้เรื่องเลยครับอย่าไปเอาเยี่ยงอย่างนะ
นะครับ ดีมา
มา
1 2 3มา
มีใครบางคนให้คำนิยาม รักคือความสุขแตกต่างจากฉันที่มองว่ารัก คือความสุขอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักในการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขจริง ยิ่งใหญ่ แต่มีความหมายมากมายจริงๆ ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายแต่อาจจะต้องผิดหวังแต่ก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักในการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ แต่มีความหมายมากมายจริงๆ อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที อาจจะต้องผิดหวังแต่ไม่เสียใจ ช่วยกันหน่อยนะ รักในการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เลย อาจจะต้องผิดหวังไม่เสียใจ